โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตามชื่อคลิปนะครับ อก 10 มิติ ทุกคนงงแน่นอนว่าทำไมต้อง 10 มิตินะครับ เพราะว่ามันมีคนทำไปแล้วครับอก 3 มิติ อก 4 มิตินะครับ ผมก็แค่กลัวคนแม่งแบบ ไม่กดคลิกเข้ามาดูไอ้เหี้ย10 มิติอะไรวะ จริงมันก็คือเทคนิคนะครับที่ผมอยากจะสอนในการ bench press bench press เนี่ยผมคิดว่าทุกคนรู้แหละมันเป็นท่าแบบวันเล่นอกแห่งชาติ แต่ว่าด้วยตัวท่ามันเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนอกมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นท่าที่เป็น full body มันโดน upper body ทั้งหมด โดนกระจายกระจาย อาจจะโดนอกหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ 100%ทีนี้ผมมีเทคนิคนะครับ ง่ายมากๆที่เพื่อนๆดูแล้วเอาไปทำตามได้เลย ที่จะโดนอกทันทีมากขึ้น เรามาดูกันนะครับ โอเค ปกติถ้าเรา bench press นะครับ เดี๋ยวสาธิตก่อน bench press จับบาร์ฟึบ นี่เลย แล้วทุกคนก็ เตรียม bench ลดลงมา ดัน ลดลงมา ดันใช่ไหมครับ แต่ว่าเทคนิคที่ผมอยากให้เพิ่มเข้าไปเนี่ย นอกจากการที่ดันเฉยๆนะครับ ซึ่งดันเฉยๆเนี่ยมันอาจจะโดนหลังแขนโดนอะไรมาก ทีนี้เราพยายาม ทำ internal rotation นะครับ หมายความว่ายังไง หมายถึงการบีบนะฮะบีบให้เพื่อนๆจินตนาการตอนที่กำลังจับบาร์เบลนะครับ บีบเข้ามา บีบเข้ามาอย่างนี้ ลองดู จากปกติที่เราจะแค่ ดันเฉยๆฟึบ เราพยายาม squeeze นะครับ squeeze เข้ามา squeeze เข้ามา เราไม่ได้สามารถ squeeze ได้จนมันแบบบาร์มันจะเลื่อนเข้ามานะครับ เหมือนภูเขามาชนกันไม่ เราแค่เพิ่มความรู้สึก เพิ่ม feeling ว่าเรา squeeze bar เข้าหากัน แล้ว bench press นะครับ มันจะเหมือนเราทำ fly กับ press ในจังหวะเดียวกัน เนี่ย fly กับ press ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าเกิดว่า ได้ลองทำดูนะครับ เพื่อนๆ feel มาก ๆ เลย เพราะมันก็คือการ fly บวก press เข้ามาในจังหวะเดียวกัน แค่นี้นะครับ เทคนิคง่ายๆ เนี่ย ก็ทำให้เพื่อนๆ feel กล้ามเนื้อหน้าอกมากแล้ว จากแบนๆ2มิติ มันก็จะกลายเป็น 10 มิติ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลากำลังจะ bench press นะครับ เราก็ไม่ใช่บีบเข้ามาจนแบบ เหมือนสะบักหลุดออกมาอย่างนี้นะ เพื่อนๆ เราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ล็อกสะบักเหมือนเดิม นอนลงไปเหมือนเดิม แล้วก็บีบเข้ามา บีบเข้ามา แล้วก็ bench และแน่นอนต้องมีคำถามต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราดันออก อันนี้เป็นโบนัสนะครับ โบนัสดันออก ถ้าเราดันออกมันก็จะโดน หลังแขนมากขึ้น และ upper back มากขึ้นสำหรับใครที่อยากได้หลังแขนนะฮะ นอกจากที่คุณจะแค่ดันอย่างเดียว คุณก็ เหมือนฉีกบาร์เบลออก ตอนแรกเราก็จะเป็นบีบเข้ามา อันนี้เราก็ เหมือนพยายามจะแยกออกนะครับ แล้วก็ดันออก ดันให้สุดโอ้นี่โดนหลังแขนเยอะขึ้นมากเลย นิดเดียวเองปรับนิดเดียวเอง โดนมากแต่ฟอร์มเดิมนะ สะบักไม่หลุด ก็ เอาไปลองดูนะครับว่าเทคนิคเนี้ยเพื่อนๆจะเอาไปใช้ได้ในส่วนไหนบ้างที่อยากจะได้บางคนอกด้อยก็ลอง bench press แล้วบีบเข้ามาดู หรือบางคนอยากได้หลังแขนอยากได้ upper back ก็ ลองแยกดูเป็นเทคนิคที่ดูแล้วเอาไปทำได้เลยอกโตแน่นอน10 มิตินะครับ